วัสดีครับ ผมนายสมภพมีสิงห์ รหัสนักศึกษา ศูนย์เจ็ดศูนย์ สวัสดีครับ ผมนายรัฐภูมิเสือ รหัสนักศึกษา ศูนย์หกหก Input Output Input เอฟ สาม เอ็กซ์ สี่ เอส หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอส สอง เอ็กซ์ สอง เอส สาม เอ็กซ์ สาม Output เค หนึ่ง วาย หนึ่ง เค สอง วาย สอง เอช หนึ่ง วาย สาม เอช สอง วาย สี่ เมื่อกดสวิตช์ เอ็กซ์ สาม วาย หนึ่ง และ วาย สาม จะทำงานตลอด เมื่อกดสวิตช์ เอ็กซ์ สอง วาย สอง วาย สี่ จะยังไม่ทำงาน เพราะ วาย หนึ่ง และ วาย สาม ไม่สามารถทำงานพร้อมกับ วาย สอง และ วาย สี่ ต้องกดตัดวงจรสวิตช์ เอ็กซ์ สี่ หรือ เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อน ถึงจะสามารถกด เอ็กซ์ สอง ทำ วาย สอง และ วาย สี่ ทำงานตลอด กดสวิตช์ เอ็กซ์ สี่ หรือ เอ็กซ์ หนึ่ง ตัดวงจร ขอบคุณครับ